การนั่งสมาธิครับการนั่งสมาธิ ปรากฏว่าหัวแม่โป้งนะครับมือขวา จะยาวกว่ามือซ้ายครับหัวแม่โป้งขวานะครับ หัวแม่โป้งขวาเนี่ย จะยาวกว่าหัวแม่โป้งซ้าย อย่างชัดเจนเลยเรียกว่ามองตาเปล่าก็เห็นครับไม่ต้องไม่ต้องไปเอาไม้บรรทัดวัดครับเห็นไหมครับ มือหัวแม่โป้งขวานะครับจะยาวกว่าหัวแม่โป้งซ้าย นะครับแล้วก็ ทีนี้มาดูจุดหนึ่งที่อย่างไรนะครับบอกเลยครับปลอมทำไม่ได้อีกจุดหนึ่งสำหรับบล็อกนี้นะ มาดูที่นิ้วชี้นะครับนิ้วชี้มือซ้ายกันครับ ปรากฏว่านิ้วชี้มือซ้ายจะมีนะครับ มีร่องทั้งหมดสามจุดครับที่ ปลายนิ้วครับหนึ่งจุดนี่ปลายนิ้วนะครับตรงนี้นะครับร่องตรงนี้ ที่ปลายนิ้วหนึ่งจุด และที่ ระหว่างนะครับ ฝ่าเท้า กับ นิ้วเนี่ยจะมีร่องสองจุดด้วยกัน นะนี่นี่นี่ นะครับจะมีที่ปลายนิ้วหนึ่งจุด แล้วก็จะมีร่องนะครับตรงเนี้ยสองจุดเดี๋ยวอาจารย์จะ พยายามนะครับนี่นี่เห็นไหมครับร่องสามจุดด้วยกันนี่ เซฟเก็บไว้ได้เลยนะครับอย่าลืมให้เครดิตกันด้วยเห็นไหมครับ ปลายนิ้วชี้หนึ่งจุด แล้วก็ที่ใต้นิ้วชี้นะครับอีกสองจุด นะครับสองจุดชัดๆงามๆสวยๆนะครับ อ่ามีแน่นอนครับถ้าแท้เนี่ยต้องมี ด้วยกัน สามจุดตรงนี้นะครับจะเป็นร่องบริเวณนิ้วชี้ นะหันข้างให้ดูอีกครั้งนะครับ อ่า ถ้าซูมมาเนี่ยก็จะเห็นนะครับนี่หนึ่งจุดสองจุดสามจุด จะมีร่องบริเวณนิ้วชี้นะครับด้วยกันทั้งหมด สามจุด อ่าสามจุด หลังจากนั้นครับ เราก็จะมาดูที่ จะมาดูที่อ่าเขาเรียกอะไรครับ ฝ่าเท้ากันครับฝ่าเท้า ถ้าเป็นพิมพ์หน้ายักษ์ ตรงนี้นะครับจะเห็นเป็น รอยนิ้วเท้า แต่ถ้าเป็นองค์นี้นะครับจะไม่เห็นจะจะไม่มีนิ้วเท้าให้เห็นนะครับจะไม่มี นิ้วเท้าให้เห็น ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูบริเวณกลีบบัวครับกลีบบัว กลีบบัวอันนี้จะเป็นด้านขวาของตัวองค์พระนะครับแล้วก็ไล่เรียงมา ปรากฏว่าตรงกลีบบัวระหว่างกลีบบัวอันที่หนึ่งอันที่สองครับจะมีเนื้อนูนครับ เป็นเส้นนูนขึ้นมา นะเป็นเส้นนูนขึ้นมา หนึ่งเส้นไม่ว่าจะไม่ว่าจะอาจารย์ดูตรงไหนนะครับก็จะมียังไงเนี่ยมันต้องเห็นเพราะว่าอะไรครับ มันไม่โดนขูดกับอะไรยังไงจะให้บล็อกใหม่บล็อกเก่าหรือว่าใช้นานยังไงตรงนี้ต้องมี ระหว่างกลีบบัวอันที่หนึ่งและกลีบบัวที่สองนะครับจะต้องมีเส้นนูนขึ้นมา จะต้องมีเส้นนูนขึ้นมาอย่างชัดเจนเห็นไหมครับมีเส้นนูนเล็กๆขึ้นมาเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวพยายามเอามุมนี้นะฮะเห็นไหมครับ เส้นมูเส้นนูนระหว่างกลีบบัว นะอันนี้ต้องมี ต่อมาครับกลีบบัวด้านล่างกลีบบัวด้านล่างครับ กลีบบัวด้านล่าง กลีบที่หนึ่งเนี่ยนะครับด้านล่าง จะมี กลีบบัวซ้อนกันสอง สองกลีบ ถ้ามองนะครับมันจะเหมือนมีเส้น นะครับเป็นตัวแบ่งกลีบบัวเนี่ยนะครับออกมาเป็นสองกลีบตรงนี้ กลีบที่หนึ่งกลีบที่สองอยู่ตรงนี้แต่เป็นใบเดียวกันนะเป็นใบเดียวกันแต่ว่าจะมีเส้น อยู่ตรงนี้นะครับเป็นสองกลีบ และ นะครับตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีอะไรครับใบบัวครึ่งใบ เพื่ออะไรครับเพื่อให้มันสมมาตร ให้มันสมดุลกับฐานพระนะครับฐานพระ ที่ที่เห็นนะฐานหลวงปู่ทวด หลังจากนั้นครับ เรามาดู เส้นจีวรกันครับเส้นจีวร ที่บริเวณเท้าครับเส้นจีวรที่บริเวณเท้า จะมีทั้งหมด นับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็มีขีดตรงนี้หน่อยหนึ่ง นะครับจะมีทั้งหมดห้าเส้นครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ และอีกด้านหนึ่งครับก็จะมีห้าเส้นเหมือนกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเส้นเหมือนกันแต่ที่หน้าแข้งครับจะมีเส้นนูน นะครับเหมือนเป็นเส้นเลือดน่ะแหละครับเส้นนูนของบล็อกนี้นะครับขึ้นมาอีก หนึ่งเส้น อ่าหนึ่งเส้นอ่าทีนี้อาจารย์ถอยมา ให้ดูด้านหน้าให้ชัดนะครับเห็นไหมครับ องค์นี้เนี่ยแท้ตาเปล่าแล้วก็มีตำหนิ นะครับซึ่ง สามารถเอามาเทียบนะครับสามองค์ที่เป็นบล็อกนี้ก็มีครับสี่องค์ก็มีทุกองค์มีหมดเพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่า เป็นตำหนิเป็นจุดตายของหลวงปู่ทวดพิมพ์นี้ก็ได้ นะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะทำคลิป นะครับพระเครื่องที่ มีความเก่ามีมูลค่าหรือหลายท่านอยากให้นะครับอยากให้ออกคลิปก็จะพยายามไปหามาให้ท่านเพื่อเป็นความรู้นะอ่าเนี่ยอันนี้เราก็จะเห็นนะครับว่าที่หน้าแข้งเห็นไหมครับ จะมีเส้นเลือดหรือเส้นนูนขึ้นมา อ่าที่หน้าแข้งนะครับ เห็นไหมตรงนี้เห็นเลยร่อง มีร่องใต้นิ้วชี้เนี่ยทั้งหมดสามจุด เห็นไหมครับเห็นตาเปล่าเลยไม่ต้องไม่ต้องไปส่องกงส่องกล้องอะไรก็ได้นะครับมีร่อง สามจุดเนี่ยนิ้วชี้เนี่ยมันจะกร่อนไปปลายนิ้วหนึ่งจุดแล้วก็ร่องใต้นิ้วชี้อีกสองจุด นะนี่ก็เป็นพระสวยนะครับถ้ามองอย่างนี้แล้วบอกว่าเก๊ก็ช่วยหาอย่างนี้ให้ผมสักห้าหกองค์นะ นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับมี การเขาเรียกว่าอะไรครับการไหลการโดน นะครับน้ำหนักที่หลายๆตันเนี่ยมันทับมันทำให้อะไรโลหะมันวิ่งนะครับวิ่งแน่นอนครับหนึ่งวิ่งต้องวิ่งนูนขึ้นมาเป็นรูปหลวงปู่ทวดที่เหลือก็จะวิ่งหนีออกไป นะครับหนีบล็อกออกไปแล้วก็มีรอยแตกของบล็อกอยู่บริเวณนี้หนึ่งจุด สองจุดนะครับนิ้วชี้นะครับเส้นที่หน้าแข้ง แล้วก็เส้นที่ไหปลาร้านะ ถ้าเราดูนะครับในพิมพ์ทรงที่ชัดอย่างที่บอก จะมีขอบปากครับจะมีขอบปากนี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมครับขอบปาก นะในพิมพ์ที่ชัดนะแต่ถ้าบางคนใช้จนเลือนเนี่ยก็ว่ากันไปนะแล้วก็เห็นไหมครับว่า ตาด้านซ้ายเอ่อด้านขวาขององค์พระนะครับจะสูงกว่าตาด้านขวา อย่างแบบมองตาเปล่ารู้เลย หลังจากเราดูด้านหน้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูตำหนิด้านหลังกันบ้างนะครับตำหนิด้านหลัง ก็อย่างที่บอกนะครับว่าองค์นี้เป็นองค์ที่แบบแชมป์องค์หนึ่งนะมีความสมบูรณ์ตำหนิไม่ว่าจะเป็นบล็อกเส้นขอบตัดนะครับองค์นี้แทบจะไม่โดนเหงื่อโดนใครเลยทีนี้เรามาดูด้านหลังกัน นะครับก็จะเห็นนะครับว่ามีรอยของการปิ้นของโลหะนะการปิ้นของโลหะมันก็จะเป็นขอบ ด้านข้างอยู่นะครับไม่ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าท่านมีหลวงปู่ทวดพิมพ์นี้สององค์ท่านก็สามารถดูขอบด้านข้างได้นะครับมันจะเหมือนกันเป๊ะเลย เหมือนกันเป๊ะเลยคือขอบตรงนี้บุ๋มหรือเปล่าเนื้อบุ๋มไหมตรงนี้นูนไหมอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกัน ในพิมพ์ที่ชัดนะครับทีนี้เราก็มาดู ตำหนิตัวหนังสือด้านหลังกันนะครับ ตำหนิตัวหนังสือด้านหลัง อย่างแรกเลยครับคำว่าหลวงพ่อทวดนะครับคำว่าหลวงพ่อทวดเนี่ย หอหีบคำว่าหลวงพ่อเนี่ย จะเหมือนมีเส้น สองเส้นครับ นะหอหีบนะคำว่าหลวงพ่อเนี่ย จะเหมือนมีเส้นสองเส้นขนานกันอยู่ นะหรือว่าจะเป็นเนื้อนูนก็ได้นะครับเป็นเนื้อนูนใต้ คำว่าหอหีบนะอันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือ วอแหวนครับคำว่าหลวงพ่อ ตัววอแหวนนั้นจะแตกเป็นปากฉลาม นะจะอ้าเป็นปากฉลาม แล้วก็งองูนะครับจะมีเส้นเล็กๆชี้ขึ้นนะมีเส้นเล็กๆชี้ขึ้นที่งองู นี่อาจารย์อาจจะถอยมาหน่อยนะครับเห็นไหมครับ หอหีบเนี่ยจะมีเนื้อนูน และวอแหวนเนี่ยจะมีปากฉลามแล้วก็งองูนะครับอ่าเนี่ยเห็นไหมอาจารย์มุมเนี้ยจะมีเส้น ขนแมวหรือเส้นนูนของบล็อกนะครับชี้ขึ้นนิดหนึ่ง และตัววอแหวนครับตัววอแหวนเนี่ยจะเป็นวอแหวนที่ปลายนั้นมีรอยหยัก นะครับมีรอยกระดกก็ได้รอยหยักก็ได้นะครับวอแหวนเนี่ย จะมีรอยหยักหรือปลายกระดก อ่านี่ก็เป็นตำหนิของด้านหลังนะครับองค์นี้เนี่ยค่อนข้างจะชัดหรือว่าเป็นต้นต้นบล็อกเลยเพราะว่าตัวหนังสือนั้นชัดแทบทุกองค์เลยนะครับไล่มาตั้งแต่ตัวบนเลยครับ นะครับชัดมาก ชัด ที่สุดเลยครับเห็นไหมฮะ ชัดมากเลยครับไล่มาตัวอักขระทุกตัวนะครับมีความชัดเจน สวยงามเห็นไหมครับ มีความชัดทุกตัวอักขระเลย นะไม่มีการแตกนี้น่าจะเป็นต้นๆของบล็อก นี้เลยนะต้นๆของบล็อกนี้เลยจะเห็นว่าหอหีบนะครับจะมีเนื้อนูนนะเหมือนมีหอหีบมีแสงสองเส้นแล้วกัน นะครับเส้นหอหีบเนี่ยมีสองเส้นวอแหวนก็แตก นะครับแล้วก็งองูมีเส้นแล้วก็ปลายวอแหวนเนี่ยโค้งตวัดนิดหนึ่ง นี่ก็เป็น ตำหนินะของ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ พิมพ์ใหญ่นะครับหลังตัวหนังสือไม้โทหักปีศูนย์ห้า นี่ครับ เห็นไหมครับว่าจะมีความคมชัด นะ เวลาเราดูเนี่ยเราดู พระปั๊มเนี่ยเราต้องดูเน้นความคมชัดลึกไว้ก่อน นะครับเห็นไหมครับว่าอันไหนที่เราโดนเหงื่อหรือโดนจับเนี่ย มันก็จะสีมันๆส่วนอันไหนที่เราจับไม่ถึงนะครับมันก็จะมีสีเหมือนมีฝุ่นนะครับไปเกาะ นะมีฝุ่นไปเกาะ อ่า ก็จะสวยงามมากครับสำหรับองค์นี้ ตำหนิครบนะก็ใครไม่รู้นะครับก็รู้ซะว่ามันมีตำหนิแบบนี้ก็ลองไปดูซิว่าเฮ้ยของเราเนี่ยมันโดนไหมมันเป็นอย่างนั้นไหม นะครับแต่บางอันนะครับอาจจะมีอะไรครับการที่โดนบล็อกกระแทกเยอะมันอาจจะมีรอยแตกเพิ่มกว่านี้ก็เป็นไปได้เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่า พระที่เรานะครับมีอยู่หรือเราไปดูเนี่ย พิมพ์ทรงตำหนิ นะครับความคมชัดเนี่ยมันได้ไหมอย่างที่บอกนะครับมันต้องชัดนะครับต้องชัด ชัดมากๆเลย อย่างบางเรื่องเนี่ยอย่างเช่นบล็อกเนี้ยนะครับตำหนิใช่พิมพ์ใช่อย่างขนาดริมฝีปากเห็นไหมครับยังเห็นว่าเป็นสองชั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีความลึกมีความคมชัด แล้วก็ดูดูขอบข้างดูนะครับเห็นไหมครับ ขอบข้างเนี่ยซูมดูเนี่ยมันจะเหมือนมีสอง layer นะครับแล้วก็อันนี้ ตำหนิอันเนี้ยนะครับจะเห็นได้ชัดครับว่ามีที่หูกับที่หัวไหล่แต่ว่า อาจารย์ก็ดูอีกองค์หนึ่งนะครับก็ไม่ได้มีไม่ได้มีตำหนิบล็อกตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะกระแทกไม่พร้อมกันหรือบล็อกนี้อาจจะมี มีหลายตัวก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าอย่าไปมองว่าเอ้ย พอไม่มีขอบเส้นตรงนี้แล้วมันจะแท้หรือมันจะปลอมอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูหนึ่งความคมชัดความเก่า นะครับแล้วก็ตำหนิด้านข้าง นะถ้าเป็นองค์นี้เนี่ยก็จะมีพิมพ์ทรงตำหนิที่เหมือนกันครับเรียกว่าเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยส่วนบัวนั้น นะครับแล้วแต่การกระแทกนะครับเพราะว่าตรงนี้ บางองค์ก็กีบชัดครับบางองค์ก็กีบไม่ชัดอันนี้ก็ ว่ากันไปแต่ว่าแน่นอนครับขอบปาก หู จมูกเส้น นะครับตำหนิบริเวณใต้นิ้วชี้เนี่ยควรจะต้องมี แล้วก็ด้านหลัง ถ้าเป็นอะไรครับไม้โทหักเนี่ยยังไงเสียครับหอหีบวอแหวนงองูวอแหวนตรงนี้ต้องมีจุดตำหนิที่ชัดเจนนะครับแต่เดี๋ยวนี้ น่ากลัวครับเพราะเทคโนโลยีสมัยใหม่มันก็ปลอมพระได้ค่อนข้าง ง่ายค่อนข้างคมชัดเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูครับเพราะว่าการการปลอมเนี่ยเขาก็จะเอาของแท้มาเพื่อทำปลอมนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเออมันมีความชัดตรงไหนไหมตรงไหนที่พระควรมีก็ต้องมี นะครับเห็นไหมครับว่าอย่างเช่นร่องตรงนี้ นะครับร่องตรงนี้มันมีความเก่าเพราะว่ามือหรืออะไรเนี่ยเราเนี่ยไปแตะไม่ถึงมันก็จะมี การอะไรครับการจับของฝุ่น นะของฝุ่นเนี่ยอยู่ตรงนี้ นะ นี่ก็ เป็นทั้งหมดนะครับถ้าท่านชอบหรืออยากจะให้นะครับ มารีวิวพรีวิว พระนะครับอะไรก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ นี่ครับ ใครบอกไม่แท้เอา เอาแบบนี้ให้ผมสักสิบองค์นะครับองค์นี้นี่ คมชัดแชมป์ นะครับยังไงก็ฝาก แนะนำบอกต่อด้วยนะครับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ